สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเบนซ์ Vito ดับเบิลยู หก สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า cdi เครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันแปด นะครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ แล้วที่สำคัญครับมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ครับ ตัวรถคือสวยงามมากๆเดิมทั้งคันนะครับ แล้วก็ยังทำเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับไปครับ นี่นะครับตัวรถของ Benz Vito ดับเบิลยู หก สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า cdi นะครับ สีก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ สีอาจจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้นะครับมีประกันชั้นหนึ่งติดกับรถมาให้ด้วยนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไม้มาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับกรอบโคมไฟก็ยังสวยงามอยู่นะครับ อันนี้คือไฟเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงเข้าเลยครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นกระจังหน้าโลโก้เบนซ์นะครับ กระจังหน้าไม่มีแตกหักเลยนะครับ โลโก้เบนซ์ตรงกลางสวยๆนะครับ แล้วก็มีโลโก้ตรงฝากระโปรงให้ด้วยนะครับ ตำหนิอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มีพวกรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันใกล้ๆครับ ตรงนี้นะครับ มีตำหนิอะไรรายงานให้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วได้รถตรงปกแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีกันชนด้านหน้าก็ยังสวยงามอยู่นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง หก ตำแหน่งเลยนะครับ กันชนด้านหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างของกันชนก็ไม่มีรอยหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับ ผมขอเริ่มที่ล้อและยางเลยนะครับ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นล้อขนาดขอบ สิบหก เดิมจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้คือเป็นล้อเดิมของเขาเลยครับรัดคู่กับยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ได้ยางดันลอปยางปี สิบสอง ดอกยางยังเยอะอยู่เลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้ก็เก็บมาใหม่แล้วนะครับ ลูกหมากกันโคลงยางกันฝุ่นต่างๆนะครับ เก็บมาให้ใหม่แล้วด้วยนะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยนะครับ ถัดขึ้นมาก็จะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มให้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สวยๆแบบนี้ครับขอบยางต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ขอบยางสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบยางเนียนๆนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับด้านข้างตัวรถของเขานะครับ ด้านข้างนี่คือสีสันสวยงามมากๆนะครับ รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประตูสไลด์ก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันนะครับ ด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายทรงยาวแบบนี้เลยครับ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานสวยๆนะครับ เนียนๆแบบนี้ครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ cdi หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ โลโก้เบนซ์นะครับ แล้วก็โลโก้ Vito นะครับ โลโก้อยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ ยังไม่พอมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามบนหลังคามาให้อีกนะครับผมจะมาบอกตำหนินิดนึงนะครับ สีด้านหลังนะครับ ตรงนี้อาจจะมีรอยกระเทาะบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับ จะจัดการเก็บงานให้เรียบร้อยอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันนะครับ นี่ครับในส่วนของด้านท้ายก็สวยงามเลยนะครับ โครงสร้างก็เดิมทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ ซีลกาวครับเดิมจากโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คมๆกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งขวาก็เดิมสวยเช่นกันนะครับ ฝั่งขวาสวยๆนะครับ ซีลกาวเดิมๆแบบนี้นะครับ ตัวน็อตอยู่ครบทั้งหมดครับ เม็ดอาร์คมๆครับ เบาะหลังก็สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้ทั้งสามอันยังสวยงามอยู่นะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีพรมกระดุมให้ทั้งคันเลยแบบนี้นะครับ สวยๆครับ ด้านหลังคือใหญ่โตมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถคันนี้กันต่อเลยดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของภายในนะ ภายในก็สวยงามนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ เบาะหนังสวยๆนะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ ฟองน้ำยังเด้งสู้มืออยู่เลยนะครับ ฝั่งคนนั่งก็เช่นกันนะครับ ฝั่งคนนั่งก็สวยๆนะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ข้างหน้านั่งได้ถึงสามคนเลยครับ แผงข้างประตูก็สวยงามนะครับ ลายไม้ไม่มีแตกกรอบนะครับ ลายไม้สวยๆนะครับ ปุ่มปรับกระจกลงนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ปุ่มไม่มีลอกนะครับ โครงสร้างก็สวยๆเช่นกันนะครับ โครงสร้างเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ รถไม่มีการชนหนักมาแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ กลมๆ คมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คในส่วนของ body โครงสร้างด้านข้างนะครับ รถคันนี้ได้เดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจน้ำเต้าแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์ สองแสนหนึ่ง ก็วิ่งไม่ได้เยอะนะครับ สำหรับตัวรถปี สองพันแปด ครับ และกรอบเรือนไมล์ก็สวยๆแบบนี้นะครับ เป็นไมล์ใหม่แล้วด้วยนะครับ กรอบเรือนไมล์เขาจะพัฒนามาจากตัวเก่านั่นเองนะครับ ตัวเก่าจะเป็นไมล์ส้มเดี่ยวๆนะครับ แต่อันนี้เป็นเรือนไมล์วงกลมแบบคู่สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงกลางนะครับ จะเป็นตัวใหม่แล้วนั่นเองนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีแตกหักเลยครับ คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามเช่นกันนะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ ไม่มีกรอบไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องแอร์อยู่ครบทั้งหมด ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์อยู่ครบสวยงามนะครับ แอร์คันนี้ผมกล้าการันตีได้เลยว่าเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับ แล้วระบบแอร์ก็เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลด้วยนะครับ มีตัวเลขบอกแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปุ่มสไลด์ด้านซ้ายนะครับ ปุ่มพามานะครับ ไฟฉุกเฉิน ปุ่มล็อกรถ ปุ่มเปิดไฟนะครับ ระบบ Parking Sensor แล้วก็ปุ่มสไลด์ด้านขวาใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลายไม้ตรงกลางก็สวยงามแบบนี้นะครับ เนียนๆเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ คันนี้เป็นหน้าจอ Android นะครับ วิธีการเปิดหน้าจอนะครับ เขาต้องเปิดตรงสวิตช์ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ทำเครื่องเสียงมาให้นะครับ นี่ เปิดแล้วหน้าจอของเขาก็จะติดขึ้นมานั่นเองนะครับ แบบนี้เลยครับ เป็นหน้าจอ Android สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม Bluetooth หรือว่าดู Google Map ก็ได้นะครับ หน้าจอใหญ่ๆใช้งานง่ายครับถัดมาด้านข้างดูในส่วนของคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีดนะครับ หัวเกียร์สวยงามอยู่เลยนะครับ ถุงเกียร์ก็สวยๆนะครับ เกียร์คันนี้การันตีเข้าชิดทุกเกียร์แน่นอนนะครับ เอาไปขับขี่ยาวๆได้เลยนะครับ ถัดมาด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นที่วางแก้วที่ใส่ของเล็กน้อยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนั่นเองนะครับ ถัดขึ้นมาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สี่ก้านเลยนะครับ หนังสวยๆ ลายไม้ด้านบนด้านล่างสวยงามไม่มีแตกหักเลยนะครับ โลโก้เบนซ์ตรงกลางเงาๆเลยนะครับ หนังสวยงามมากๆนะครับ และพวงมาลัยคันนี้ก็จะมาพร้อมกับก้าน cruise control นั่นเองนะครับ สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาวิ่งทางไกลได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เสา A เสา B ครับนี่ครับเสา A เสา B สวยงามนะครับ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ หลังคาเนียนๆตึงๆแบบนี้เลยนะครับ หลังคาไม่มีหย่อนย้อยเลยนะครับ หลักๆด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันต่อครับไปครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านหลังดูกันนะครับ วิธีการเปิดนะครับ เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ประตูก็จะสไลด์ออกไปเองนะครับ หรือว่าเปิดจากคอนโซลด้านหน้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของซอกประตูนะครับ สวยงามมากๆครับน็อตไม่เคยผ่านการไขด้วยนะครับ ตัวน็อตสวยงามนะครับ ซีลกาวโครงสร้างเดิมจากโรงงานไม่มีรอยยับเลยนะครับ ตัวรถเดิมสวยงามมากๆนะครับ แล้วต่อไปเราดูในส่วนของเบาะกันนะครับ เบาะคันนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับ นั่งสบายแน่นอนทางไกลนะครับ คู่หน้านะครับ เบาะสวยงามมากๆ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พับเข้าพับออกใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้ด้านข้างก็ยังสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องเสียงเลยนะครับ อย่างใหญ่ครับ เจ้าของเก่าเขาตีตู้มาใหม่เลยนะครับ ได้ส่วนของเครื่องเสียงอันนี้ไปนะครับ ฟังเพลงได้แบบเพราะๆอย่างแน่นอนนะครับ คุ้มๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวที่สามกันนิดนึงนะครับ นี่ครับในส่วนของเบาะแถวที่สามนะครับ ก็เนียนๆนะครับ เบาะแถวที่สามนะครับ นั่งสบายอย่างแน่นอนนะครับ เนียนๆทุกจุดเลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ คันนี้ผมกล้าการันตีเลยครับ ว่าคนนั่งหลังนี่คือนั่งสบายมากๆนะครับ เบาะเขาไม่มียวบเลยนะครับ เบาะยังเหมือนใหม่แบบนี้เลยนะครับ หนังเด้งสู้มือครับผม ถัดขึ้นมานะครับ คันนี้ก็จะมีทีวีมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการเปิดแล้วก็เปิดจากตรงนี้นะครับ นี่ ทีวีก็จะติดนะครับ แล้วเราก็จะเปิดเครื่องเสียงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นไฟสีส้ม แอล อี ดี ติดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทีวีใช้งานได้อยู่นะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานทันทีครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับ ขับขี่ยาวๆได้อย่างสบายๆนะครับ ตัวรถได้โครงสร้างบอดี้เดิมทุกจุดนะครับ แล้วหลังคาก็จะมีช่องแอร์ให้ด้วยทุกจุดเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ สามารถปรับแอร์ได้ที่หลังคาเลยนะครับ แอร์คันนี้การันตีได้เลยเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันต่อดีกว่าครับ ไปครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าแรงม้าเลยนะครับ อัตราการบริโภคอยู่มา สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรทำได้สบายๆเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสำหรับ Vito หนึ่งหนึ่งห้า cdi คันนี้นะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีเยิ้มซึมนะครับ สวยงามเลยนะครับในส่วนของห้องเครื่องครับ ถ้าจะสังเกตดีๆนะครับ อาจจะเห็นคานด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตรงที่ผมชี้นะครับ คานเดิมจากโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ ห้องเครื่อง clean ๆนะครับ หัวน็อตก็ยังสวยๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวน็อตครับ คานหน้าก็เดิมทุกอย่าง สติกเกอร์เดิมอยู่ครบทั้งหมดครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เดิมสวยงามเช่นกันนะครับ คันนี้รับประกันได้เลยครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังสวยงามนะครับ เนียนๆเลยนะครับในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะครับ เอาไปขับขี่ยาวๆได้อย่างสบายๆนะครับสำหรับวิโต้คันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดลองการขับวิโต้คันนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ผมให้ดูรอบเครื่องรอบเกียร์ก่อนนะครับ เปลี่ยนนิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเกียร์คันนี้ firm ๆครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ แล้วตัวเลขของเขานะครับ ในส่วนของไมล์ก็จะเป็นแบบไมล์นะครับ แล้วก็มีตัวเลขกิโลเป็นแบบดิจิตอลให้ด้วยนะครับ ว่าเราวิ่งอยู่ความเร็วที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เป็นหลักกิโลนะครับ ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ครับ เทโค้งไปเลยนะครับ เรื่องช่วงล่างผมมั่นใจนะครับ เพราะว่า service มาแล้วครับ ยางก็ดอกยังหนาๆอยู่เลยนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อแบบยาวๆได้เลยครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง firm ๆครับสำหรับคันนี้ครับ กด kick down มาทันทีเลยนะครับ ในส่วนของอัตราเร่งของเขานะครับ แล้วแรงม้าครับสำหรับวิโต้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าม้านะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับ อัตราเร่งค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วการสิ้นเปลืองนะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ เพราะว่าเขาใช้เครื่อง สองพันสอง ดีเซลเทอร์โบครับ ประหยัดน้ำมันครับ เดี๋ยวเรามา test ในส่วนของระบบเบรกกันนะครับ ตอนนี้เดินความเร็วมาอยู่ประมาณสัก เก้าสิบ ครับ ข้างหน้าต้องเบรกครับ สาม สอง หนึ่ง เบรกครับ ดูครับ ผ้าเบรกยังหนาๆอยู่เลยนะครับ เอาลงไวมากครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ระบบไฟคันนี้ติดครบทั้งหมดนะครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าจอของเขานะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสามารถเชื่อมกับหน้าจอตรงกลางได้เลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ทั้งหมดเลยครับ สะใจแน่นอนนะครับ จอใหญ่ๆแบบนี้ครับ แล้วถ้าใครได้นั่งหลังของคันนี้นะครับ การันตีได้เลยว่านั่งสบายมากนะครับ อย่างกับนั่งโซฟาที่บ้านเลยครับ นั่งสบายจริงๆครับ แล้วผมจะย้ำไว้เสมอนะครับ ว่าคันนี้ครับเขามีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ตัวรถปีประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีประกันชั้นหนึ่งตั้งแต่เจ้าของเดิมทำมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่สามารถต่อได้นะครับ แต่คันนี้เขาทำชั้นหนึ่งมาตลอดนะครับ ก็ใช้ไปเลยครับยาวๆนะครับ ต่อชั้นหนึ่งอีกก็ได้ครับ คุ้มค่ามากๆครับสำหรับคันนี้ครับ ดูอัตราเร่งของเขาครับ ถือว่าไวเลยนะครับ รถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ผมจะเร่งแซงข้างหน้าให้ดูเลยนะครับ นี่ขนาดวิโต้นะครับ เร่งได้ขนาดนี้เลยนะครับ ขับขี่ค่อนข้างดีมากครับ มาไปกันต่อครับ เร่งให้ดูครับ ยาวๆครับ แป๊บเดียวร้อยกว่าแล้วนะครับ ข้างหน้าเป็นทางโค้งต้องเบรกครับ เอาไปขับทางไกลได้เลยนะครับ คันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วเรื่องของแอร์ครับ เย็นฉ่ำมากๆนะครับ หนาวเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ ช่วงเลี้ยวก็ firm ๆนะครับ ช่วงล่างก็นิ่มๆครับ ไม่ส่ายไม่โยนเลยนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของวิโต้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าครับว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ ไปฟังกันเลยครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ Vito หนึ่งหนึ่งห้า cdi ปี สองพันแปด มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ได้แพงเลยนะครับ ได้ตัวใหม่ๆแล้วด้วยนะครับ ราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ ทะเบียนก็ให้ไปด้วยนะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ครับ แล้วบริการหลังการขายนะครับ ผมก็มีอู่ในเครือให้ด้วยนะครับ Vito service ไม่แพงนะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม หรืออยากจะ service ครั้งต่อไปนะครับ ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูแลให้อย่างแน่นอนครับ แล้วในส่วนของป้ายภาษีนะครับ มาดูกันครับ ป้ายภาษีเขาจะหมด สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดือนกันยาเลยนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆครับ รถคันนี้นะครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็รับประกันในส่วนของการโอนให้ด้วยนะครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผม ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากเจ้าวิโต้คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ